วัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะวันนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการเล่าเรื่องข่าว และดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟัง และอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ว่าช่องนี้เนี่ยเรารวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจกันไว้เยอะมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะต้องพูดถึงว่าสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกก็ดี ให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องของความยั่งยืนหรือว่า sustainable นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกระทบไปถึงหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราทุกคนค่ะ และก็รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ทีนี้เนี่ยแหละค่ะ สิ่งสำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ ระบบการจัดการกับขยะที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ค่ะสำหรับประเทศที่วันนี้ใบเฟิร์นจะพาทุกคนไปชมก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ กับการจัดการระบบเรื่องของขยะที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆ จนต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดตามข้อมูลกันได้ แต่ว่านอกเหนือจากการจัดการระบบขยะของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยต้องมารับชมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากประเทศสิงคโปร์นะคะ จะมีการจัดการที่ยอดเยี่ยมในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจต่างๆ การศึกษาเรื่องของขยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ผลิตออกมาทุกวันจริงไหมคะ เราใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารใช้ชีวิตเดินทางไปไหนก็ตามแต่มีขยะออกมาทุกวันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ วิธีการจัดการของเขาเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆค่ะ เพราะว่าที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ เขามีการจัดระเบียบด้วยการใช้รถบรรทุกค่ะ มากกว่า สองพันสี่ร้อย คัน ในการเก็บขยะทั่วเกาะเลยนะคะ เพื่อที่จะส่งไปที่ศูนย์กลางก่อนที่จะส่งไปที่โรงเผาขยะนั่นเองอ่ะอ่ะอ่ะแต่ว่าหลายคนบอกว่า นำขยะไปส่งเผาแบบนี้แล้วจะดียังไงนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้พลังค่ะจากการเผาขยะนะ ในเรื่องตรงนี้ไปเปลี่ยนแปลงค่ะ ให้เป็นเรื่องของพลังงานที่นำไปใช้เป็นไฟฟ้าในครัวเรือนได้ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเขามีเตาเผานะคะ เป็นโรงเผาขนาดใหญ่ค่ะ ถึง สี่ แห่งด้วยกัน แล้วก็ทำงานกันแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นหมายความว่าอะไรคะคุณผู้ชมคะ เวลาที่มีการผลิตขยะออกมาโดยมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีการจัดการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระบวนการเผาของเขายังนำความร้อนจากการเผามาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ เพื่อให้สามารถนำกลับไปแจกจ่ายใช้ภายในครัวเรือน ตามอาคารบ้านเรือนได้อีกด้วย จริงๆต้องบอกว่าข้อนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าหลายท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้ววิธีฝังกลบล่ะจะดีกว่าหรือเปล่า จริงๆต้องบอกว่าอย่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ และเรื่องของการฝังกลบเนี่ยบางครั้งก็จะมีการทิ้งเอาไว้ในเรื่องของก๊าซต่างๆด้วย ซึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์โลกร้อนเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการเผาและมีการนำพลังงานของการเผาในที่นี้ไปเปลี่ยนนะคะความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เรียกว่าหมุนเวียนและก็ได้ประโยชน์มากๆด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่นอกจากนี้แล้วยังไม่พอนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย เขายังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่านอกจากการที่มีการเผาออกมาปุ๊บ หลายคนก็จะมีความกังวลใจว่า เอ แล้วจะเกิดควันพิษหรือเปล่านะ อันนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าสิงคโปร์เขาคิดกันมาเป็นอย่างดี ก็คือจะมีระบบค่ะในการที่จะจัดการนะคะ เรียกว่าเสมือนแบบพูดง่ายๆ ก็คือเหมือนฟอกอากาศนะคะ ให้มีอากาศบริสุทธิ์ก่อนที่จะมีการปล่อยออกไปด้วยนะคะ เป็นระบบกรองควันพิเศษเพื่อทำความสะอาดก่อนที่จะปล่อยอากาศสู่ชั้นบรรยากาศกลับไปนั่นเองค่ะ ขณะที่มีการเผาไหม้ในที่นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็จะมีการนำไปสร้างโครงสร้างต่างๆนะคะสำหรับขยะที่เหลือจากการเผา ไม่ว่าจะเป็นการทำอิฐสำหรับการทำทางเดิน อย่างเช่นฟุตบาทนั่นแหละค่ะ และก็ยังรวมถึงนะคะยังสามารถที่จะนำไปผลิตหรือว่าเป็นการใช้สำหรับการสร้างอุปกรณ์สิ่งต่างๆได้ด้วยนะคะ ต้องถือว่าเป็นการจัดการกับขยะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดต้องยกนิ้วให้เลยค่ะคุณผู้ชมจบจากข่าวนี้ไปแล้วนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวถัดไปกันดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพาทุกท่านไปชมเนี่ย ต้องถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราเคยไหมคะบางทีไปเดินตามหาดทรายค่ะ หรือว่ามีการสัมผัสกับทรายเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าทรายเนี่ยจะมีความหนาแน่นอยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้คลิปที่คุณกำลังจะได้ชมกันนะคะ ปรากฏการณ์ในคลิปนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ทรายดูดนะคะ แต่ว่าเป็น sand liquid ค่ะ หรือว่าทรายเหลวนั่นเองค่ะ แต่ว่าเอ เอ เอ เขาทำยังไงนะคะ ให้เป็นปรากฏการณ์แบบนี้ได้ก็มีที่ไปที่มาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสำหรับการแปลงสภาพทรายให้เหมือนของเหลวในที่นี้ ก็เป็นการนำอากาศนะคะ อัดเข้าไปในบ่อทรายค่ะ ทีนี้เมื่ออากาศนะคะมีการบดละเอียดแล้วก็ไหลผ่านอากาศโดยรวดเร็วเนี่ยก็เลยเปลี่ยนจากสภาพของทรายที่มีการอัดแน่นนะคะทำให้เขามีลักษณะคล้ายกับของเหลวแบบนี้เนี่ยแหละค่ะแหมต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพของเขาแบบนี้ให้เป็นเหมือนของเหลวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างที่วันนี้นะคะเราได้นำมาจากช่อง YouTube ค่ะของ Jordan Malon นะคะ ก็คือเขาจะมีการสร้างบ่อทรายค่ะ โดยที่นำมาใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งท่อที่ด้านล่างของตัวบ่อค่ะ เพื่อที่จะอัดอากาศเข้าไปอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม ก็เลยทำให้ทรายนะคะ ในบ่อนี้เนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกับสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็สามารถลงไปว่ายเล่นได้เหมือนกับว่ายน้ำอย่างในอย่างนั้นเลย แหมได้ยินแบบนี้นะคะ เห็นภาพแบบนี้แล้วก็อยากจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าเราได้ว่ายน้ำหรือว่าว่ายทรายอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าวันนี้นะคะต้องบอกว่า ทันทีที่มีการปิดระบบอัดอากาศนะคะทรายเนี่ยก็จะกลับมาเป็นของแข็งเหมือนเดิมค่ะ และคนที่อยู่ในบ่อทรายตรงนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าดำลงไปนี่ติดอยู่ในทรายเลยนะคะแหมอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียสุดชิคกันไปเลยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจที่อยากจะพามาอัปเดตกันด้วยแต่ว่าตอนนี้นะคะต้องถือว่าคุณผู้ชมคะเคยไหมคะที่เราชอบที่จะอยู่ในที่เงียบๆใบเฟิร์นก็ชอบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเอ๊ะเขาบอกว่าบางทีถ้าสมมติว่าเงียบจนเกินไปก็กลายเป็นความน่ากลัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าความเงียบในที่นี้ที่ใบเฟิร์นจะมาพูดถึงค่ะไม่ใช่ห้องเงียบๆที่แบบเรานั่งอยู่ในห้องหรือนั่งอยู่ในรถหรือนอนอยู่ในห้องนอนแบบนั้นนะคะเป็นความเงียบแบบไหนเราไปชมกันค่ะสำหรับความเงียบที่จะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมทุกท่านคะต้องบอกว่าเป็นความเงียบที่ห้องเงียบที่สุดในโลกห้องเงียบที่สุดในโลกนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะคะแต่ว่าเขามีสถิติกันมาด้วยนะเพราะว่าห้องเงียบที่สุดในโลกนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็น challenge ความเงียบที่ยากเกินคาดยากยังไงนะเพราะว่าห้องเงียบที่สุดในโลกในที่นี้ค่ะเขาสร้างขึ้นมาโดย Microsoft ค่ะด้วยงบประมาณสิบล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ได้รับรองจาก Guinness World Record ด้วยว่าเป็นห้องที่เงียบที่สุดในโลกเห็นไหมล่ะคะว่าเขามีการทดสอบแล้วก็มีการบันทึกกันจริงๆนะคะโดยมีการใช้ระดับเสียงในห้องวัดได้ต่ำถึงลบยี่สิบเดซิเบลค่ะ และก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีรางวัลนะคะที่ท้าทายความสามารถของคนที่อยากจะเข้าไปทดสอบกับการอยู่ภายในห้องเงียบใช่ไหมคะเขามีเงินรางวัลนะคะนำมาท้ากันถึงห้าล้านดอลลาร์ให้กับผู้ที่สามารถอยู่ภายในห้องนี้ได้นานถึงหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมคะฟังดูแบบนี้ใบเฟิร์นเองและคุณผู้ชมทุกท่านน่าจะคิดตรงกันค่ะว่าเออยู่ในห้องเงียบๆแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็น่าจะอยู่ได้ไหมเอ่ยเพราะว่าในช่วงเวลาพักผ่อนของเราทุกคนเนี่ยเราก็ฝันหาพื้นที่เงียบๆสงบอยู่กับตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าความเงียบเนี่ยบางทีเงียบเกินไปก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสำหรับความเงียบในที่นี้ค่ะเขาบอกว่ายังไม่มีใครที่สามารถพิชิตเงินนะคะรางวัลห้าล้านดอลลาร์ได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ในห้องนั้นๆได้เกินกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเข้าไปอยู่กันได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะส่วนมากแล้วเนี่ยอยู่กันได้ไม่เกินหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะก็เรียกว่าอยู่กันไม่ไหวแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะลองเงียบกันสักแป๊บหนึ่งก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ที่เงียบมากๆค่ะบางครั้งเนี่ยสร้างความอึดอัดใจสร้างความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวค่ะคุณผู้ชมเพราะเวลาที่อยู่ในที่เงียบจนเกินไปเนี่ยต้องบอกว่าเงียบแม้กระทั่งว่า ได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นอยู่ โอ้โห หรือแม้กระทั่งว่าเป็นความเคลื่อนไหวของอวัยวะภายในร่างกายของเราที่กำลังทำงานอยู่ค่ะคุณผู้ชม เพียงแค่จินตนาการตามตรงนี้แล้วนะคะ ใบเฟิร์นยกมือคนหนึ่งค่ะว่าไม่น่าจะอยู่ในห้องเงียบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบความเงียบแค่ไหนก็ตามค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าสำหรับห้องนี้เนี่ยเขามีการถูกสร้างนะคะ ด้วยโครงสร้างค่ะ เป็นคอนกรีตและเหล็กที่หนาถึง หก ชั้นด้วยกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีการป้องกันเสียงจากภายนอกค่ะ รวมถึงการใช้วัสดุที่ดูดซับเสียงแบบมีคุณภาพสูงมาก ก็เลยทำให้เงียบขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ ทีนี้นะคะต้องบอกว่าโฟมทรงหนามของเขาจะช่วยดูดซับเสียงทุกอย่างจนแทบเงียบสนิท และผู้ที่เข้าอยู่ในห้องนี้ค่ะ ก็จะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง อย่างที่ใบเฟิร์นบอกไปนี่แหละค่ะ ทีนี้นะคะก็มีการทดสอบโดยการที่มีการท้าพิสูจน์ใช่ไหมคะ ให้เข้าไปชิงรางวัลกัน แต่ว่านักข่าวท่านหนึ่งค่ะ ที่บอกว่าเคยได้ไปลองในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เธอเล่าความรู้สึกค่ะว่าความรู้สึกของเธอเหมือนเวลานั้นเหมือนเธอตาบอด เหมือนหูหนวก คือประสาทการรับรู้ต่างๆของเธอเนี่ยเงียบตามไปด้วย ก็เลยทำให้เกิดความกลัว ความกังวลใจ ความกดดันใจอย่างมาก แล้วก็ไม่สบายใจ นี่เชื่อว่าทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวท่านนี้ หรือหลายๆท่านที่ลองเข้าไปพิสูจน์กันมาแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน หนึ่ง นาทีจริงๆค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวนะคะกับห้องที่เงียบที่สุด Challenge ความเงียบที่ยากเกินคาดค่ะ ที่สร้างขึ้นโดย Microsoft นะคะ ก็ต้องบอกว่า Microsoft นี่เขาก็พัฒนานู่นนี่นั่นนะคะ ขึ้นมาเสมอมาเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะจินตนาการเลยว่า ถ้าตัวดิฉันต้องไปอยู่ในนั้นจะรู้สึกอย่างไร แล้วคุณผู้ชมล่ะคะในช่วงนี้ที่ฟังกันอยู่แล้วจินตนาการตามว่าถ้าตัวเองต้องไปอยู่ตรงนั้นจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างค่ะ และนี่นะคะก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตกันในวันนี้กับรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะสำหรับเรื่องสามเรื่องที่พูดถึงกันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของห้องเงียบเงียบสนิทสุดๆจาก Microsoft ที่ยังไม่มีใครท้าชิงเงินรางวัลกันไปได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่ง Sand Liquid เองค่ะ ที่ต้องบอกว่าใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าหาดทรายหรือทรายที่เราเคยเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยสามารถที่จะลงไปว่ายอยู่ในนั้นได้ หรือว่ามีลักษณะเป็นของเหลวเสมือนกับว่าเป็นน้ำยังไงอย่างนั้นได้ใช่ไหมล่ะคะ นี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เป็นสาระความรู้เช่นเดียวกันนะคะ เปิดโลกของเราทุกคนเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ ต้องฝากกันด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งข่าวที่ได้พูดถึงกันไปค่ะคุณผู้ชมก็คือสิงคโปร์นะคะกับระบบการจัดการขยะที่ยอดเยี่ยมนะคะกับการทำการเผาขยะแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่ทิ้งมลพิษไว้ให้กับสิ่งแวดล้อมของเขาเลยนะคะเรียกว่ามีการวางระบบกันมาอย่างเป็นระเบียบด้วยไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บด้วยรถขยะนะคะที่บรรทุกกันมากกว่า สองพันสี่ร้อย คันค่ะแล้วก็นำส่งเข้าโรงงานเผานะคะถึง สี่ แห่งด้วยกันแล้วก็ยังมีการเผาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงความร้อนจากการเผาก็ยังสามารถที่จะนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้ากลับไปใช้ในบ้านครัวเรือนอาคารต่างๆได้อีกด้วยแต่ข้อความกังวลใจของใครก็ตามที่ว่าควันนั้นจะกลายเป็นพิษปล่อยกลับสู่ชั้นบรรยากาศหรือเปล่าไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะมีเครื่องกรองชนิดพิเศษที่เปลี่ยนอากาศฟอกอากาศดีๆคืนกลับสู่ชั้นบรรยากาศด้วยนะคะต้องถือว่าสิงคโปร์ค่ะเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่มีระบบการจัดการต่างๆที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ต้องถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลากหลายประเทศด้วยกันนะคะซึ่งเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นโรงงานของมิตรผลเองค่ะที่เขามีการสร้างโรงงานชีวมวลตรงนี้กับพลังงานที่นำกลับมาใช้แบบนี้เรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะรายการเล่าเรื่องข่าวของเราวันนี้ก็นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะมาฝากให้กับคุณผู้ชมกันด้วยค่ะอย่างไรก็ดีอย่าลืมนะคะติดตามกันไว้ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะมีทั้งในเรื่องของข่าวอัปเดตสถานการณ์ข้อมูลสาระที่เป็นประโยชน์แม้กระทั่งเรื่องของความบันเทิงเรื่องราวรอบตัวเราตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างก็ต้องติดตามค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้คุณผู้ชมคะอยากจะฝากกันด้วยค่ะกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะที่น่าสนใจจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ ท่านไหนที่บอกว่ามีกลิ่นตัวผิวหมองคล้ำไม่มั่นใจเลย วันนี้แนะนำกันด้วยนะคะกับสบู่ เค ที Plus Persico ค่ะ ขาวกระจ่างใสไร้กลิ่นตัวแน่นอนนะคะ วันนี้สำหรับท่านที่อยู่ในช่อง TikTok นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ สามารถที่จะรับโปรกันได้เลย เพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าซื้อ หนึ่ง แถม สอง ไปเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะแต่สำหรับคุณผู้ชมในทุกช่องทางนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งโปรมาฝากกันด้วยก็คือซื้อ สี่ แถม ห้า ไปเลยค่ะ กับโปรโมชั่นนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับถุงตีฟองค่ะสำหรับรายละเอียดการสั่งซื้ออย่าลืมนะคะ ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ